โอ้ยพี่แมวเราเจ็บปล่อยแล้วเถอะอย่ากินเราเลย
ปล่อยให้โง่เหรอ ฉันไม่เล่นไล่จับนะยะ หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ร้องขอชีวิตทำไม ไม่ใจอ่อนรู้ยัง
พี่แมวพี่แมวฟังข้อเสนอของเราก่อนสิหากท่านกินเราซะตอนนี้ท่านก็จะอิ่มอยู่แค่มื้อนี้และมื้อต่อไปท่านจะเอาเนื้อที่ไหนกินเล่าสู้ปล่อยเราไว้ให้เรานำเนื้อมาแบ่งให้พี่แมวกินทุกวันไม่ดีกว่าเหรอ ลองคิดดูดีๆนะ
เพ้อเจ้อเจ้าจะหาเนื้อมาให้เรากินได้ยังไงทุกวัน
โหเชื่อเราสิเรามีเนื้อก้อนเบ้อเริ่มเลยกินคนเดียวไม่หมดหรอกเราแบ่งให้ท่านกินได้ทุกวันเลยนะถ้าไม่เชื่อตามไปดูก่อนไหมล่ะเราจะพาไป
เออ ก็ได้ อย่าตุกติกนะยะ ไม่งั้นโดน
เราจะไปกับเขาเราเริ่มเชื่อใช่ไหมเจเออ
ครับ
อืมอืมเหมือนเห็นด้วยเว้ยเฮ้ยแบบเฮ้ย
อืม
หรอมีจริงหรอเหมือนกับเรากำลังจะไปขุดทองอารมณ์นั้นเลยอ่ะอืมก็ได้ อืมก็ได้แบบเห็นด้วย
ครับ
อย่าตุกติกนิยามไม่งั้นโดนมีสองอารมณ์ในประโยคเดียว
อืม ก็ได้ อย่าตุกติกนะยะ ไม่งั้นโดน
เนี่ยพี่แค่ชอบนะคำว่าก็ได้เมื่อกี้เนี่ยแต่ไม่งั้นโดนเนี่ยพี่ยังไม่โดนเอาใหม่พี่ส่งให้ประโยคสุดท้ายนะ ถ้าไม่เชื่อตามไปดูก่อนไหมล่ะเราจะพาไป
อืม ก็ได้ อย่าตุกติกนะยะ ไม่งั้นโดน
ชอบค่ะ
แหม
ชอบค่ะไม่เป็นไรนี่ไงท่านเห็นไหมเรามีเนื้อจริงๆนะหากท่านไว้ชีวิตเราเราจะแบ่งเนื้อให้ท่านกินทุกวันเลย
โอ้โห เนื้อสด หอม โอ้ย ท้องร้อง หิว เอ้า ตกลงตกลง เราช่างโชคดีจริงๆ ไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแล้ว ฮ่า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 
แบ่งเป็นวรรคใหม่นะเราจะได้ดีไซน์เสียงแต่ละคำแบบชัดกว่านี้โอ้โหเนื้อสด
โอ้โห
หอม
เนื้อสด
หอมดีไซน์ให้มันเด่นกว่านี้ค่ะ
หอม โอ้ย ท้องร้องหิว เอ้า ตกลงตกลง
เดี๋ยวเมื่อกี้ถึงหอมเนี่ยดีมากเลยแล้วเบรกนิดนึงเพราะมันคนละเรื่องแล้วอุ้ยท้องร้องหิวเมื่อกี้มายังไม่หิวเลยตอนนี้จะหิวแล้วหนูต้องพลิกอารมณ์นิดนึง
หลุดไปข้างหลัง
หอมเมื่อกี้เสียงหอมดีแล้วนะโอ้ยท้องร้องหิวเขาพูดกับตัวเองประมาณว่าให้เสียงมันอยู่ในฟีลลิ่งต่างจากคำว่าหอมไงอุ้ยท้องร้องหิว
เหมือนพูดในใจอะไรอย่างงี้ไหม พูดกับตัวเอง
<laughs>
โอ้โห เนื้อสด หอม โอ้ยท้องร้องหิว เอ้าตกลงตกลง เราช่างโชคดีจริงๆ ไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแล้ว ฮ่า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 
ถึงคำว่าโอ๊ยท้องร้องหิวเจใช้เสียงดีมากแล้วก็ชัดด้วยมาดีไซน์ต่อนะคะอ่ะตกลงตกลงเสียงยังไงก็ได้ตกลงตกลงวางท่าหน่อยนึงเพราะว่าประโยคต่อไปบอกเราช่างโชคดีจริงๆแบบเหลิงอ่ะ
เอ้าตกลงตกลง เราช่างโชคดีจริงๆเอ้าตกลงตกลง
ถ้าจะใส่อีกก็ได้
เราช่างโชคดีจริงๆ ไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแล้ว ฮ่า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 
ที่เทคนิคที่พี่ให้ไปอ่ะที่พิมพ์ในไลน์อ่ะเว้นวรรคตามที่เราสะดวกออกเสียงเพราะถ้าเราไม่เว้นวรรคเราจะโชว์เสียงไม่ได้ตกลงตกลงเราช่างโชคดีจริงๆเราช่างโชคดีจริงๆเห็นไหมพี่เว้นตรงเรานิดนึงไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแล้ว
ตกลงตกลงเราช่างโชคดีจริงๆ ไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแล้วฮ่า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 
ไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแล้ว <laughs> แบบว่าเฮ้ยฉันจะมีของกินแล้วแบบว่าโอ้โหมันคือกูสวาปามได้เยอะอะไรอารมณ์นี้นะ